แบบนี้ก็ได้เหรอ เก๋ไก๋สไลเดอร์โพสต์วิดีโอบน TikTok พร้อมแคปชั่นบ่นอยากมีแฟน แต่ FC คอมเมนต์ชื่อนี้ทำเอาช็อตฟีลเวอร์เรียกได้ทำช็อตฟีลกันสุดๆเมื่อสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐธิชายูทูบเบอร์ชื่อดัง ที่กำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางนักแสดงมืออาชีพและเตรียมตัวขึ้นแท่นนางเอกคนใหม่ของช่อง 3 ที่ได้ออกโพสต์วิดีโอคอนเทนต์ในช่องทาง TikTok ของตนเอง พร้อมระบุแคปชั่นเชิงบ่นว่า อยากมีแฟนโวย 55,555 โดยก่อนหน้านี้เธอก็เพิ่งเลิกรากับพระเอกหนุ่มสุดติดอย่าง แน็กชาลี ที่ทำเอาแฟนคลับต่างบ่นเสียดายเพราะทั้งคู่เพิ่งออกมาเปิดตัวคบกันไม่นาน แถมยังดูเคมีเข้ากันอีกด้วย เก๋ไก๋เปิดใจหลังเลิกแน็กชาลี ซึ่งทางเก๋ไก๋ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่ยุติความสัมพันธ์รักกับหนุ่ม แน็กชาลีว่า ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเราไม่ตรงกันเราคุยกันแล้วมันไม่คลิกกันคุยกันประมาณ2 ปีที่แล้วที่คอมเมนต์กันใน IG มีการคุยกันทุกคนก็เห็นตั้งแต่ตอนนั้นก็ประมาณ2 ปีเสียดายเวลาไหม ไม่เสียดายเป็นคนที่น่ารักต่อกันและทำเต็มทีแล้ว ที่คุยกันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ซับซ้อนตอนคุยกันพี่เขาเป็นคนน่ารักพูดเก่งเป็นช่วงที่ดีที่ได้คุยกันตอนนั้นสถานะไม่ได้คบกันตอนนั้น สำหรับหนูการคบกันต้องเปิดตัวก็แค่2 เดือนก็ทำเต็มที่แล้ว สำหรับหนูตอนนี้ไม่มีอะไรติดค้างเวลาหนูแชร์อะไรไม่มีชื่อไม่มีอะไรเป็นคนชอบลงเพลง สตอรี่อยู่แล้วสำหรับหนูต้องหยุดด้วยไลฟ์สไตล์เราลองศึกษากันแล้วแต่ไปต่อไม่ได้ สำหรับหนูจบก็คือจบไม่อยากลง detail คนรอบข้างไม่มีส่วนเพราะเราควบคุมได้ทุกอย่าง มันอยู่ที่เราสองคนที่ว่าต้องเป็นเจ้าสาวในอนาคตเรื่องนี้จริงจังเหมือนกัน ก็ต้องใช้เวลาและหลายๆอย่างถ้าอะไรไม่แน่นอนยังพูดถึงไม่ได้ยืนยันว่ารักครั้งนี้ไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอน เก๋ไก๋บ่นอยากมีแฟน แต่ FC ทำเอาช็อตฟีลล่าสุดเก๋ไก๋ได้ออกมาโพสต์วิดีโอลงช่อง TikTok ของตนเอง โดยเธอได้เขียนแคปชั่นว่าอยากมีแฟนโวย 55,555 อีกทั้งยังเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าอยากมีอยากมีอยากมี ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้มากมาย อาทิอยู่คนเดียวเหมาะแล้วค่ะ พักก่อนค่ะ ลูกจากใจแม่แม่ในด้อม อยู่โสแดดสวยสวยรวยรวยไปจ้าเต้าเลิศโดมากกว่า แต่กลับมีคอมเมนต์หนึ่งทำเอาช็อตฟีลกันทั้งแถบ เมื่อชาวเน็ตคนนั้นคอมเมนต์ชื่อแฟนเก่าของเก๋ไก๋ว่า ก็พี่ไปไร้ไง จากนั้นก็มีคนเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์นี้แบบกระหน่ำว่า ใครตัดเน็ต เขาไปถึงไหนแล้วน้อง 555 มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วค่ะ จุลภาค ไปเขามีคนใหม่แล้วค่ะ กลับมาคงยาก ไปอยู่หลุมไหนมา ลดสถานะแล้วจ้าเป็นเพื่อนกันนะ